เนี่ย
ทำไม
ป้องกันป้องกัน
ซ้อมจุดตัดแป้นก่อน
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องชะตากรรมเฮียรู้อยู่แล้ว พร้อมพร้อมพร้อม
รู้สึกมันหนาวหนาวเข่าไงไม่รู้ <laughs> ชิหายแล้ว
เออมาป้องกันป้องกัน นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเฮีย
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มัน
สะใจสะใจสะใจ
เมื่อกี้มัน ลอดดาก
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ อะไรเงี้ย
แสบตูด
แสบตูด
เมื่อกี้โดนแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราครับเอก
อ่านตูดแหก Channel โหเมื่อกี้โดนแบบงงมากเลย
Channel ครับผม ตูดตูดแหก Channel ลอดดากเฮีย
คือแบบไม่รู้ตัวจริงๆงงมากคือแบบ
ไม่รู้แค่ อยาก
ยังไงวะ
อยากทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
อยากทำไหมล่ะ
อ่าเนี่ยครับพี่เอกนะครับเอาอีกแล้วเฮีย
อีกแล้ว
วันนี้ครับไปดู Professor มาอีกแล้วเฮีย
โอ้โหเดือดร้อน
ผมเชื่อว่าน้องๆต้องอยากทำเป็น
เมื่อไหร่ที่พี่เอกดู Professor เมื่อไหร่
เออ
เฮียแม่งเดือดร้อนทุกที
ผมก็จะไปลงกับเฮียตลอด
เออเอาวันนี้ยังไงอะยังไงว่ามา
อ่ะวันนี้ครับเป็น signature ของ Professor นะครับ
ครับ
ชื่อท่าว่า The Teleport
แปลเป็นไทยว่า
หายตัวแวบๆ
เออมันเหมือนกับเอาเอาจริงๆนะ
อ่ะเพราะเราเลี้ยงเลี้ยงอยู่แต่มันอ่ะมึงวิ่งไปได้ไงอะไรเงี้ย
คือตัวก็หายแล้วบอลก็หาย
เออ ใช่
ทำได้ไง
นะครับโดยหลักการของท่านี้มันคือการดึงตัวประกบ ให้ให้หลงไปก้าวหนึ่ง
ครับ ครับ
ดึงกลับมานะครับแล้วก็เลี้ยงอ้อมหลังลอดขา
ครับ อ่า
คู่ต่อสู้ก็จะไม่เห็นลูกเพราะมันลอดขาในช่วงพริบตา
อ่า
อ่านะครับมันก็จะหายไป layup
คือความรู้สึกเฮียส่วนตัวที่โดนเมื่อกี้นะ
ครับ
มันเหมือนถูกบังคับให้เราอ้าขารอ
อ่า
โดยไม่รู้ตัวด้วย
ใช่
แล้วก็แบบแวบเดียวเอง
ก็หายไปเลย
เสียวเว้ย
เสียวเว้ย
เดี๋ยวไปดูกัน
อ้าวไปดูครับเทคนิคว่าเราจะเลียนแบบเขายังไงไปดูกัน
จัดไป เช็ดตูดแป๊บนึง
Yes K เอาละครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ยังไง
ในการทำ teleport
ครับ
นะครับก็เริ่มจากคุณต้องเลี้ยงบอลให้คล่อง นะ
ครับ
เลี้ยง ไม่มองบอล
อ่าอันนี้สำคัญนะ
อันนี้ก่อนก่อนเข้าข้อหนึ่ง
สำคัญมากใช่
ทำให้ได้ก่อน
ใช่
พอทำได้แล้วมาข้อหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยการที่คุณจะเลี้ยงอ้อมหลังลอดดากชาวบ้านเนี่ย
ครับ อืม
นะครับถ้าขาเขาปิด มันเลี้ยงไม่ผ่าน
ยังไงก็ติด
อ่าแต่ถ้าขาเขาเปิด มันเลี้ยงผ่านง่าย
โอ้ย
เอ้ยเลี้ยงผ่านง่าย
อุ้ยเสียว
โทษโทษโทษ
โอเคโอเค
นะครับเพราะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ขาเขาเปิดก่อน
ให้กว้าง
นะทริคข้อที่หนึ่ง
คือ
คือการเลี้ยง crossover หลอกจังหวะแรก
ครับ
นะครับพี่เอกจะใช้ทักษะที่เรียกว่า pull back
ครับ
นะครับอ่ะลองมาดูนะครับ ระยะห่างจากตัวประกบประมาณหนึ่งช่วงแขน
ครับ
ชิดเกินไปเลี้ยงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ห่างเกินไปก็ไม่ได้
ห่างเกินไป เอฟเฟกไม่เกิด
ประมาณนี้หนึ่งช่วงแขน
ประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับเลี้ยงอยู่ต่อหน้า เลี้ยงเสร็จปุ๊บผมไปทางซ้ายนะครับผมเลี้ยง
ครับ
ไปทางซ้ายด้วยกัน crossover ไปทางซ้าย
ปึ้ง
นะครับจะเห็นว่า
ตัวประกบโยก
ตัวกบโยกมีการเปิดขา
ครับ
นะครับจากตอนแรกธรรมดานะครับ crossover โยกเปิดขาเสร็จปุ๊บให้เราเลี้ยง
ปึ้ง
pull back กลับมานะครับจังหวะแค่นี้ก่อนนะครับดูอ่าโอเคข้อข้อถึงแค่นี้เลยง่ายๆเลย
โอเค ข้อที่หนึ่ง เอาง่ายๆก่อนคือ
นะครับ
เลี้ยงไงก็ได้ให้เพื่อนกางขา
อ่า แต่ pull back
แต่ pull back กลับมา
คุณอย่าหงายมืออย่างนี้เลี้ยง
ไม่หงายนะ
นะครับคุณคว่ำนะครับ
สี่ห้าองศาได้
ดูนะครับคุณคว่ำออกไปแล้วดึงออกมาอย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง
นะครับนี่คือการฝึกลองฝึกแค่นี้
เราให้สังเกตคือเราไม่มองบอลนะเพราะเราจะโฟกัสกับคู่ต่อสู้แล้ว
ถูก อย่ามองหน้าไว้มองคู่ต่อสู้ใช่ไหมครับ
ใช่ ปึ๊บใช่ถูกต้อง
อ่านี่คือสิ่งที่คุณต้องฝึกก่อน
ถูกต้องคู่ต่อสู้อยู่นี่คู่ต่อสู้อยู่นี่
ทำให้น้องดู
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาไปข้อสอง
หันเลย
ไปข้อสอง
ขั้นตอนที่สองครับ
ครับ
ตอนนี้เราทำให้คู่ต่อสู้
กางขาได้ละ
กางขาเปิดช่องได้แล้ว
อืม
นะครับขั้นต่อมาพอเรา pull back กลับมาแล้วนะครับ
ครับ
จะต้องทำการเลี้ยงเหมือนแบบตรึงขาคู่ต่อสู้ไว้ก่อน
ให้เกิดอาการลังเลว่ายังจะไปยังไงต่อ
ว่าจะไปทางไหนต่อ
อ่า
นะเขาเขาจะเหมือนแบบขาตาย
เออ
เริ่มจากข้อหนึ่ง
ครับ
นะครับ crossover pull back ดึงกลับมานะครับคู่ต่อสู้
ปึ้ง มันจะมีอาการ
เราจะ attack ใส่ขาข้างนี้แหละ
อ่า
นะครับดูอีกทีนะ crossover pull back กลับมาเราจะอยู่หน้าขาข้างนี้นะครับ
อ่า
กลับมาเสร็จ
ปึ๊บ
ให้คุณเลี้ยงแบบนี้นะ crossover หนึ่ง สองเราลอดขา
อ่า
เห็นไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่ง สองลอดขา
อ่าแล้วก็กำลังจะเป็นสาม
อ่าก็จะเป็นสามลองดูแบบต่อเนื่อง
ครับไปแล้ว
ฉะนั้นข้อที่สองเนี่ยความสำคัญคืออย่ามองบอล
สำคัญมาก
อย่ามองบอล
ใช่
มองขาเขาก็ยังดี
ใช่
นะเพื่อเหมือนแบบจุดโฟกัสว่าคุณจะ attack ขานี้
หรือมองตาของคู่ต่อสู้ไปเลย
อ่าเพราะเพราะนั้นการเลี้ยงตรงเนี้ยคุณต้องทำให้มันคล่องแคล่ว
ก็ว่ากันไป ใช่
ถ้าคุณไปมัวก้มอย่างเงี้ย
ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันใช่
ไม่ทัน นะครับ คุณ pull back กลับมา
ปึ้ง
เปิ๊บคุณเลี้ยงแล้วเข้าต่อเนื่องแล้ว
ปึ้งปึ้ง ปึ้ง
พร้อมจะไปต่อแล้ว
โอเค
แล้วก็ไปดูข้อสามครับ
ครับผมเริ่มใกล้แล้ว
ยังยังใจเย็น
<laughs> ข้อนี้แหละโดน
ข้อที่สามครับ
โอเค
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าข้อที่สามต้องทำอะไร
ครับ
นะครับ
มันเป็นไฮไลท์แล้วข้อสาม
คือการอ้อมหลังลอดขา
ให้ลอดขาคู่ต่อสู้
นะครับก่อนจะไปข้อนี้
ครับ
คุณต้องฝึกก่อนเลี้ยงนะครับอ้อมหลัง
อ่า
เนี่ยได้ยังนะครับเลี้ยงเนี่ยอ้อมได้ยัง
ใช่ อ่า ได้หรือยัง
อ่า
โอเค
แล้วมันขึ้นอยู่ว่าคุณถนัดซ้ายถนัดขวาด้วยนะ
ถูกต้อง
เนี่ยทางซ้าย
แล้วแต่ความถนัดของเราเลย
ทางขวา
โอเค
ครับพอคุณเริ่มเลี้ยงได้แล้วนะครับ
ครับ
คุณก็จะมาในข้อสาม
คือ
นั่นก็คือการลอดดักอ้อมอ้อมหลัง
พัมพัมพัมพา
ลอดดักนะครับ
โอเค
ไปดูกันนะครับ
จัดไป
pull back
ปึ้ง
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ขั้นที่สอง
อืมปึ๊บ
crossover
ปึ๊บ
crossover ลอดขาเปิดช่อง
ปึ๊บ เปิดช่องแล้ว
ขั้นที่สามยกขึ้นมา
อ่าลอดเข้าไป
ลอดขา แล้วจับบอลเข้าไป lay up
หนึ่งสอง
ดูอีกทีนะครับแบบช้าๆนะครับ เป็น
มาลุ้นกันว่าจะโดน ไหม
เป็นขั้นตอนง่ายๆเลยแบบช้าๆนะครับ
โอเค
pull back นะครับ
ปึ๊บ
ดึงออกมาครับลอดหลังครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรยากถ้าเราทำโยกถูกจังหวะ
อ่าทำตาม step นี้เลย
ใช่
รักษาบอลให้อยู่ในแต่ละการเลี้ยง
ใช่
นะครับไม่ต้องมองบอล
ครับ
นะครับจังหวะที่คุณลอดคุณอาจจะเล็งหน่อยก็ได้นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
มาถึงเวลาดูต่อเนื่องแล้ว
ไปดูกัน
สามเทคนิครัวๆนะครับเช็คบอล
โอเค โอ้โหมา
<laughs> crossover อ๋อ
ไปแล้ว เรียบร้อย รอดยากงานนี้ มันยังจะเอาให้รอดให้ได้
สะใจสะใจสะใจ
ถามกูไหมถามกูไหมถามกูไหม
ไม่ถามไม่เคยถาม
เต็มเต็ม พอเถอะ
Yes can
เดี๋ยวเป็นไร คอสมากไหลหลุด
เนี่ยอย่างเงี้ย
เยี่ยมมากไหลหลุด
ดูหุ่นเลย ต้องใส่ก่อน
นี่ไงโซโซน่าน่า
โอ้โห
โซน่าน่า
นะมีเขาเรียกว่า give and take ไง
ครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เต็มเต็ม
เต็มเต็มอ้าวไปลองฝึกกันดูครับ
คือจะว่ายากไหมมันก็ไม่ถึงกับยากมากแล้วกัน
เอาไว้เล่นสนุกแล้วกันนะผมว่าอย่างนี้คือคือพี่เอกถึงจะทำแบบนี้ได้แต่ไม่คิดว่าจะไปใช้จริงหรอก
เออเล่นสนุกเล่นสนุก ใช่
นะเอาไว้เล่นสนุกกับเพื่อนๆดีกว่า
ใช่ เล่นสนุก
นะครับก็ผมว่าไม่ยากเกินไปท่านี้
เฮียมองงี้มองในแง่ดีนะพี่เอกท่านี้
อืม
เอาไปฝึกเป็นแรงบันดาลใจให้เราเลี้ยงคล่องๆนะส่วนจะใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรแต่คุณได้เลี้ยงคล่องก่อน
ใช่ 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 ถูกต้อง
อ่าโอเค
นะครับก็ต้องไปฝึกบ่อยๆเลย
ฝึกที่ไหนดีครับพี่เอก
แน่นอนสนามบาส BPRO นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแล้วรองเท้าที่แม่งทำให้เฮียเข่าบิดเนี่ย ต้องซื้อที่นี่เลยพี่เอก
เฮ้ยรองเท้ามันไม่ได้ทำให้เฮียเข่าบิดไง
มันคือเข่าเฮียเองใช่ป่ะ
ฝีมือการ
อ๋อฝีมือพี่เอก
เลี้ยงบาสของผมระดับเทพ
แปลว่ารองเท้าเฮียกับพี่เอกดีอยู่แล้ว
ผมจะบอกว่าถ้าเฮียไม่ใส่รองเท้าจากร้านดีหลกนะ
คือขาหักไปแล้ว
ขาหักไปแล้ว
เพราะนั้นขอบคุณร้านดีหลกครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าว คลิปเทพๆท่าเทพๆแบบนี้
ไม่ต้องขอมาแล้วนะ
ไม่ต้องขอมา
เดี๋ยวพี่เอกจัดให้
ไม่เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเองก่อนนะแล้วถ้าทำได้ถึงจะเอามาอวดกัน
โอเค อ่าไงก็ฝากกด
นะครับ
subscribe
อ่ะกดไลค์กดแชร์
ครับผม
นะครับแสนยังไม่รู้
ใกล้ละ
ใกล้แล้วฮะ
ใกล้ละนิดเดียว
ไว้นะ อีกนิดนึง
โอเค
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นิดนึง
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
รอดมั่ง ลาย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 
ว้า